Hey yo what's up guys สวัสดีชาว Minecraft Pocket Edition ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม DakieGamer กันอีกแล้วนะฮะ เราก็ ถึง part ที่ 7 กันแล้วนะครับ ตอนนี้มันมืดอยู่เราควรจะไปนอนนะฮะ เราไม่ควรจะเสี่ยง นะฮะในตอนกลางคืนเพราะว่าเราไม่มีชุดเกราะ โอเค ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมา เจ้าแกะออกไปออกไปออกไป ออกไป นะฮะเราก็กลับมาสู่ quest ของเรานะครับ ตอนนี้ quest ของผมก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ quest เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับการสร้างบ้านไม้ให้สวยงาม ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะสวยงามหรือเปล่านะครับ ก็ ในสายตาผมว่ามันก็สวยอยู่นะครับ แต่ก็คุณผู้ชมคิดยังไงก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับการสร้างบ้านของผม นะผมก็เฮ้ย มึงตามมาทำไมอ่ะ What the fuck นี่ไง ออกไปซะตายเลย เดี๋ยวเราจะไปดูมุมสูงของบ้านเรานะครับ ว่ามันเป็นยังไงกัน นะครับ บ้านผมก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ใครมีอะไรแนะนำยังไงก็คอมเมนต์กันมาที่ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปแก้ไขนะฮะ แต่ผมว่ามันก็โอเคแล้วนะฮะ ตกแต่งภายในแล้วก็ ตกแต่งภายนอกนิดหน่อย ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะฮะ โอเค แล้วก็อีก quest หนึ่งนะครับ ที่เราทำสำเร็จแล้วก็คือการเลี้ยงสัตว์ นั่นเองนะครับ ตอนนี้ quest เราสำเร็จไป2 quest แล้ว ก็คือ quest ที่1การสร้างบ้านไม้สวยงาม แล้วก็ quest การเลี้ยงทำฟาร์มสัตว์ให้ครบทุกชนิดนะครับ ผมก็ทำฟาร์มแบบผสมผสานนะฮะเป็น แบบ เป็นไร่นาสวนผสมนะครับ ปลูกเอาแบบผสมกันทุกอย่างที่เดียวแล้วกันนะครับ แล้วก็อีก quest หนึ่งนะฮะก็คือ การปลูกพืชนั่นเองนะฮะ ก็ตอนนี้มันก็ ยังไม่สมบูรณ์นะก็ยังขาดอีก2ชนิดนะครับ ก็คือ pumpkin แล้วก็เมลอนนั่นเอง นะเราต้องไปนรกนะฮะ ตอนนี้ก็มีมันฝรั่ง มีแครอทมีบีทรูทมีข้าวนะครับ sugar cane แล้วก็มีแล้วนะครับ ก็ยังเหลือ pumpkin แล้วก็เมลอนนะครับวันนี้เราก็ มา test มาทดสอบมาสาธิต ระบบเก็บผลผลิตอัตโนมัตินะครับ ของเรากันอีกทีนะฮะ ก็ test แล้ว test อีกนะครับ ก็รู้สึกมีความสุขมากนะฮะ ที่ได้ใช้แบบไม่ต้องทำเองนะฮะ มีตัวช่วยนะครับ มันก็รู้สึกมีความสุข ไว้ถ้า Minecraft 0.10 มานะ มีระบบ redstone ผมจะแบบมีความสุขมากที่จะทำเครื่องไอ้นู่นไอ้นี่อัตโนมัตินะฮะ ตอนนี้ก็ทำแบบนี้ไปก่อนนะครับ โอเคมาดูกันเลย นะฮะ โอ้โห กระตุกเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นการเก็บผลผลิตที่เร็วที่สุดในโลกแล้วครับสำหรับ Minecraft PE โอ้โห มันเก็บได้อย่างรวดเร็วมากนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็ลองเอาไปทำกันได้นะ ไปดูคลิปการทำของผมใน part กันก่อนนะฮะจำไม่ได้ว่า part ที่เท่าไหร่นะ ชื่อ part ว่า ทำฟาร์มอัตโนมัตินะครับ ก็ลองย้อนไปดูกันได้นะครับ ใน channel ของผม DakieGamer นั่นเอง ผมรู้สึกว่ามัน lag มากเลยตอนนี้ สัตว์มันเยอะนะครับ สัตว์มันเยอะมาก Entity ตัวรบกวน โอ้ย บ้านเรามีหน้าบ้านเป็นรูป creeper นะครับ เป็นรูปที่เป็นสิริมงคลมาก ถ้าเกิดมัน warp ออกมาจากรูปแล้ว เข้ามาในบ้านเราทำไงเนี่ย ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าจะทำเป็นบ่อลาวา แต่ว่า คงไม่ดีแล้วนะครับ เพราะว่ามันต้องทำบนพื้นเท่านั้น นะ แต่ว่าตรงนี้ผมจะทำเป็นอะไรก็ ไม่รู้เหมือนกัน เอาไว้ก่อนนะ ตอนนี้สัตว์มีเยอะมากนะฮะ หมูวัวไก่แกะ โอ้โห เยอะมากครับ ผมคิดว่าผมควรจะฆ่ามันนะฮะ เพราะว่ามันทำให้แหลกนะครับ สิ่งมีชีวิตมันจะทำให้ เครื่องเราแหลกนะฮะ ก็ผมคิดว่าผมควรจะฆ่ามัน ก่อนที่ฆ่ามันผมคิดว่าผมจะตัดขนแกะก่อน เพราะว่าถ้าจะฆ่ามันก็เสียดายนะฮะ หรือฆ่าเลย ผมว่าฆ่าเลยดีกว่านะ ไม่ต้องเก็บไว้หรอก เนาะ เราต้องใช้ดาบไอรอนนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบมีพลัง ในการโจมตีสูง จะได้แบบ ตายอย่างไม่ทรมานมากนะครับ รีบๆตายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเก็บของพวกนี้ไว้ก่อนนะฮะ ที่ได้จากฟาร์มเรา ผมคิดว่าผมควรทำอาหารซะบ้างนะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีอาหารกินกันเลย โอเค เควสเราเสร็จแล้วเราก็จะทำอะไรกับมันก็ได้นะฮะ ตอนนี้ คือมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราแล้วนะครับ คือ quest มันก็สำเร็จแล้วนะฮะ เราก็ ไม่ควรจะปล่อยมันไว้นะฮะ โอเคครับ เราก็ ทำการสังหารโหด เอ้ย นี่ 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 เอาฟันไม่โดน วอต อ๋อ เยี่ยม เยี่ยม หนีไปไหน ฟัน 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 ฟันให้หมด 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 ตายไปซะเจ้าแกะน้อย รู้สึกว่าจะลื่นขึ้นมานิดหน่อยนะครับ อ๋อตายตายไปเถอะ หมูหมูหมู โอเค แกะน้อยโอ้ยกระตุกกระตุก นะครับโหมันเยอะมากนะฮะ ไม่แปลกเลยที่มันกระตุกนะฮะ เออ ข้าคือนักฆ่าวัวในตำนาน เราเป็น โรคจิตหรือเปล่าวะเนี่ย เห็นความตายเป็นเรื่องสนุก เยี่ยมไปเลย ตายซะเถอะ อยู่ไหน อยู่ไหนกระโดดทำไม กระโดดทำไมกระโดดทำไม ฆ่า ให้หมด ฆ่าแม่งให้หมด โอ้เชี่ย เออ ข้าคือนักฆ่าวัว ข้าคือนักฆ่าในตำนาน อ๋อมาเป็นอาหารของข้า นี่เนี่ย ตอนนี้ได้เนื้อมา21ก้อนโอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ย เหลือแกะเยอะมากครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ รู้สึกว่าเป็นเพชฌฆาต กูฆ่าโหดไหมล่ะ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 อ้าว เลยเราเลยตรงนั้นตายไปซะ ตายไปซะ หมูจะตายไป หมูตายซะ ตายซะ อยู่ข้างนอกเหรอ โอเคช่างมึง ตายซะ รู้สึกว่าตายซะ รู้สึกว่ามันลื่นขึ้นนิดหน่อยนะครับ มันก็ยังดีกว่าเมื่อกี้นะฮะที่มันแบบโคตรตะละแหลก ตายซะ ตายซะ เดี๋ยว ขอเปิด Beautiful Sky แล้วกัน จะได้สวยงาม อ๋อ โอ้ยกระตุก ยังกระตุกอยู่ครับเพราะว่ายังเหลือเยอะอยู่ ใช่ไหม เหลือเยอะใช่ไหม ตายซะ โห part นี้มีแต่ความรุนแรงนะครับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับความแนะนำนะครับ อ๋อเป็น part ที่ รุนแรง โหแล้วก็โชกไปด้วยเลือด อ๋อตายไปซะ รู้สึกว่าของจะเต็มนะครับ ทิ้งอะไรดี อันนี้ก็ ปลูกไว้ ไปฆ่ามันต่อครับ ยังไม่หมดยังไม่หมดใช่ไหม ยังไม่หมดใช่ไหม ยังไม่หมดใช่ไหม อยู่ข้างนอกเหรอ อยู่ข้างนอกอย่าคิดว่าจะปลอดภัยนะน้องอ้าวฟันไม่โดนเฉยเลย ยังเหลืออีกหนึ่งตัว จะไปไหนแจ๊ะอ้าววิ่งหนีได้อ้าวกระตุกกระตุก เฮ้ยมึงจะวิ่ง สอยตุด ตอนนี้ก็แทบจะไม่มีสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนเกาะแล้วนะฮะก็เหลือแต่อยู่นอกเกาะ นะครับโอ้รู้สึกได้ถึงความลื่นที่เพิ่มเข้ามา โอ้เยี่ยมไปเลยอ่ะ โอเคฮะ part นี้เราก็เอาไว้กันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ part นี้รู้สึกว่ามีความรุนแรงมาก ก็ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะสำหรับใน Minecraft เอาชีวิตรอดในเกาะร้าง part ที่ 7 นะฮะแล้วเจอกันใหม่ใน part ที่ 8 นะครับซีรีส์นี้ก็ น่าจะใกล้จะจบแล้วนะครับก็เหลืออีก2 quest เท่านั้นเองนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยครับ นะก็ไปดูกันนะฮะสำหรับคลิปกันก่อนกันด้วย โอเคครับสำหรับนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ